คุณผู้ชมมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับสรุ่นจาก mercedes-benz ประเทศไทยครับเป็นยานยนต์ไฟฟ้าทั้ง2รุ่นครับทั้ง2รุ่นนี้ที่พูดถึงนะครับก็คือตัว eqe 300ครับแล้วก็คนที่ต้องบอกว่าอยากจะได้รถที่เป็นรถไฟฟ้าแบบ suv ครับวันนี้ต้องเจอกับ eqs 450 f o r m a t i c suv amg dynamic เดี๋ยวพาไปชมทั้ง2รุ่นเลยครับ าดู EQE 300กันก่อนนะครับใครที่อยากใช้รถยนต์ซีดานนะครับเป็นยานยนต์ไฟฟ้าได้เรื่องความหรูหราและได้เรื่องสมรรถนะด้วยคุยตัวเลขให้ฟังก่อนนะครับสมรรถนะของรถคันนี้นะครับ245แรงม้าครับแรงบิด550นิวตันเมตร0-100เนี่ย7.3วินาทีเท่านั้นเองครับชาร์จ1ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง651กิโลเมตรครับพามาดูในเรื่องของดีไซน์บ้างครับไซส์ของ EQE เนี่ยเป็นรถที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเทียบเท่ากับอะไรต้องบอกว่าเราลองนึกง่ายๆเเทียบหมือน E ค แต่ว่าด้วยดีไซน์ของเขานะครับด้วยความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันทาให้มีลูกเล่นในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางสะดวกสบายแล้วก็เน้นในเรื่องของความทันสมัยความสปอร์ตจะเห็นว่าตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับว่าจะเป็นดีไซน์ช่องต่างๆกระจกมองข้างรวมไปถึงอย่างตัวประตูนะฮะจะเห็นว่าไม่มีขอบประตูนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมือจับประตูเนี่ยสามารถพับเก็บลงไปได้จนถึงดีไซน์ข้างหลังจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเหมือนกับเป็นลักษณะคู๊บออกแนวสปอร์ตหน่อยนะครับอี มีดวงดาวครับที่เป็นดวงดาวที่รวมๆอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบระบายความร้อนในเรื่องของแอโรไดนามิกก็เป็นส่วนสําคัญมาดูด้านท้ายหน่อยที่ผมชอบมากคือเรื่องของไฟท้ายลองดูฮะไฟท้ายเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พอเห็นไฟท้ายเต็มแบบนี้1คือสวยครับสคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วลองดูเส้นสายของตัวรถนะครับมีโลโก้ e q e 300บอกไว้ชัดเจนนะเซนซองเซนเซอร์มีนะครับให้มาครบเลยเดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายหน่อยนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเป็นยังไงแตะเข้าไปที่โลโก้เบนซ์นี่ครับ ป๊าบนพะื้นที่เก็บสัมภาระนี่ต้องบอกว่าสบายสบายเหลือๆเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าด้วยดีไซน์เนี่ยพอเน้นถึงความสวยงามปุ๊บเนี่ยมันต้องเน้นถึงการใช้งานด้วยนะครับแล้วก็เปิดปิดง่ายสะดวกสบายกดปิดไปหน่อยปึ๊บอ่นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในรถครับ ในห้องโดยสารให้ดูก่อนนะครับต้องบอกว่าพอเข้ามานั่งในห้องโดยสารปุ๊บเห็นไหมฮะหน้าจอมันจะรับนะครับบอกเลยนะครับว่าเตรียมพร้อมพร้อมใช้งานขนาดไหนนะดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่าผมชอบดีไซน์รถไฟฟ้าอย่างหนึ่งคือพอมีการออกแบบจอคอนโซลตร,ตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องด้านใต้เนี่ยนะครับเหลือให้ใช้งานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยเขามักจะใช้เกียร์ที่เป็นลักษณะอยู่ตรงคันเกียร์นะเป็นอยู่ตรงมือเป็นเลขเกียร์มือแบบเนี้ย เพราะนั้นพื้นที่จะค่อนข้างเหลือเฟือนะครับแล้วก็ดูลูกเล่นต่างๆโลโก้ดวงดาวของ m e r c e d e s b e เ z เนี่ยเราจะเห็นอยู่อย่างนี้เลยมีช่องเก็บของรายละเอียดต่างๆมีช่องเสียบ USB นะครับรองรับการใช้งานต่างๆได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยแหละนะอันนี้ต้องถือว่าเป็นข้อดีนะครับในเรื่องของการออกแบบที่ผมบอกแล้วว่ามันจะเน้นในองค์ประกอบทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะเรื่องของความสวยงามแล้วก็เรื่องของการใช้งานด้วยสําคัญที่สุดนะครับผมจะบอกว่าไลติงนะฮะเรื่องไลติง เรื่องแสงเรื่องเสียงของ Mercedes Benz เนี่ยยอมครับระบบเครื่องเสียงก็ดีนะครับด้วยระบบของแสงก็ดีนะครับวัสดุอินทเรียที่ใช้เนี่ยจะบอกว่าหรูหราสมกับเป็น Mercedes Ben z จริงๆครับคนที่กลัวนะว่าเฮ้ยดีไซน์ออกแนวสปอร์ตออกทันสมัยแล้วจะข้างหลังนั่งเป็นไงผมให้ดูเล็กรูมก่อนลองดูพื้นที่เล็กรูมก่อนผมบอกแล้วว่าดีไซน์ไซส์นี้แจ๋วมากนะครับเล็กรูมนี้เหลือๆเลยมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยเอาเป็นว่า ถ้าถามผมนะไซส์กำลังดีนะครับข้างหลังนั่งสบายข้างหน้าได้แบบสปอร์ตขับสนุกได้ด้วยก็น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า EQE 300ตัวนี้ นี้ต้องบอกว่าผมตั้งใจมาเลยครับวันนี้สำหรับ EQS 450 4Matic SUV AMG Dynamic ครับ ความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของสมรรถนะนะครับอย่างเช่นตัวเรื่องของแรงม้าเนี่ยสามกว่าแรงม้านะครับแรงบิด800นิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อวินาทีครับท็อปสปีดวิ่งไปถึง2 1 0ิกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะนั้นใครที่คิดว่ารถไฟฟ้าขับไม่สนุกคิดใหม่ครับอัตราเร่งได้ท็อปสปีดได้เช่นเดียวกันนะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกับตัว EQS อ่ะอาจจะแบบว่าทันสมัยใหม่ขึ้นหน่อยเป็นสีนี้เนี่ยเอ้ยมันดูสปอร์ตดูสวยนะครับมีตัวบัน สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพอเป็นตัวที่เป็น SUV เนี่ยผมว่าเนี่ยมันได้เฮดรูมนะครับแล้วดีไซน์ตรงนี้จะเห็นว่าแหมเหมือนประเภทรถทุกซุปเปอร์คาร์นะแล้วดูนั่งสบายดูโปรง่งดูโล่งดีนะครับไล่มาถึงด้านหลังเลยไฟท้ายสวยยาวเลยเชียวนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรนะคันนี้ครับเป็นรถ3แถว7ที่นั่งครับ EQS e 450 4matic SUV AMG Dynamic เป็น3แถว7ที่นั่งครับนะฮะแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ขนาดเปิดไว้7ที่นั่งนะพื้นที่เก็บสัมภาระยังมีให้ใช้งานได้อยู่นะครับเพราะ,ะนั้นผมต้องบอกว่าอันนี้แหละคนที่มีครอบครัวพ่อบ้านชอบความทันสมัยชอบเทคโนโลยีชอบความหรูหราชอบสมรรถนะถูกใจแน่นอนครับ ประตูดูดครับปิดเรียบร้อยนะครับเหลือครับแล้วเนี่ยคือความที่ผมบอกว่าคนที่มีครอบครัวรถพ่อบ้านถูกใจแน่นอนเพราะอะไรพื้นที่มันโลง่งมันโปร่งเฮดรูมมันเหลือครับหลังคาเป็นกระจกเป็นพานรามติกแบบนี้มันโล่งโปร่งสบายเปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวแยกนะครับปรับแอร์แยกมีช่องแอร์แยกมาให้มีจอแยกซ้ายขวามาให้ด้วยถูกใจสมาชิกในครอบครัวแน่ๆนะครับ พื้นที่นะครับเบาะนั่งเห็นไหมจะเห็นว่าองศาของเบาะเนี่ยเอ็นได้นิดหน่อยนะครับนั่งสบายๆนะฮะแล้วก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าออกแถว3ปรับไฟฟ้านะครับสามารถที่จะกดปรับพับเบาะแถว2ออกมาปุ๊บแล้วเข้าไปนั่งแถว3าได้เลยใครที่ใช้แค่2แถวแถว3าไม่ใช้พับราบลงไปเก็บของได้เพียบเลยครับเดี๋ยวพาไปดูตรงตำแหน่งโพสิชันคนขับบ้างประตูปิดเบาๆครับ Hey, ดูดเข้ามาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมาด้วยชิพมีปรับทุกอย่างได้อจากตรงนี้หน้าจอทันสมัยมีจอทางซ้ายมาด้วยนะจ๊ะ EQS ต้องมีครับใช้งานดีอนเนกประสงค์หรูหราต้องมีครับจอยาวๆลากไปแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นชัดขนาดนี้นะแล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางนะครับบอกรายละเอียดการขับขี่ได้ทั้งหมดเลยโพซิชันนั่งขับดีมากสบายมากบอกได้เลยตรงกลางนี่ขอโทษนะครับ วางแก้วเครื่องเดิม2แก้วมีช่องเสียบ USB ถือว่าเป็นรถสำหรับพ่อบ้านอีกคันหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนครับ กันไปแล้วนะครับทั้งตัว EQE 3 0 0นะครับแล้วก็ EQS 4 5 0 f o r m a t i c SUV AMG Dynamic ครับต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบครับถ้าคนที่ชอบแบบซีดานนะครับเน้นใช้งานรถไฟฟ้านั่งสบายนะครับหรูหรามีเรื่องสูตรบริการรองรับทุกอย่างครบนะครับผมว่า EQE 3 0 0เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ถ้าเป็นอย่างผมนะครับคนที่มีครอบครัวต้องการความมเนกประสงค์ต้องการพื้นที่ใช้สอยต้องการความสะดวกสบายต้องการเทคโนโลยีที่สำคัญคือต้องการความหรูหราแสดงออกถึง ความภาคภูมิใจนะครับในการใช้รถยนต์คันนี้ผมแนะนำเลยว่า EQS 450 f o r m a t i c SUV AMG Dynamic ครับที่สำคัญเลยต้องมาดูตัวจริงนะตั้งแต่ด้านหน้าล้อภายในห้องโดยสารรวมไปถึงลองฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับสวยงามจริงๆนะครับมาถึงเรื่องของราคาครับเชื่อว่าหลายๆคนกำลังอยากจะรู้นะครับ EQE 300ก็ตามนี้เลยครับส่วน EQS 450 f o r m a t i c SUV AMG Dynamic ตามนี้เลยครับเป็นไงฮะถูกใจไหมครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าราคานี้ครับคุณจะได้องค์ประกอบที่มันค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ครับรถยนต์ไฟฟ้าครับประหยัดพลังงานขับสนุกได้เทคโนโลยีได้ความหรูหราได้สมรรถนะการขับขี่ได้ความปลอดภัยได้ความมั่นใจแบบที่มี Mercedes-Benz คอยดูแลคุณไปตลอดครับวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับที่มาให้เราได้ชมงานเปิดตัวทั้ง2รุ่นนี้นะครับไวมีโอกาสเอามาทดสอบทดลองขับดูแล้วจะได้รู้ว่า คันไหนเนี่ยมันจะถูกใจมากกว่ากัน